ผ้าฝ้ายทอมือจากบ้านนาดี ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมากกว่าสินค้า แต่เป็นราวกับโล่รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มผ้าทอบ้านนาดี ที่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ไปได้ไกลมากกว่าฝัน คือการได้รับโอกาสได้เข้าเป็นสินค้าของโครงการหลวง และได้จัดจำหน่ายในร้านภูฟ้า และยังได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์โอท็อประดับสี่ดาว
รู้สึกภูมิใจมากพอได้ขายกับโครงการหลวงก็มีรายได้และมีงานทำตลอด สินค้าของกลุ่มเราก็มีผ้าห่มทอมือผ้าคลุมไหล่ผ้าขม้าผ้าปูโต๊ะผ้าพาดโต๊ะผ้าพันคอผ้าเช็ดตัว
และนี่คือผ้าฝ้ายทอมือจากบ้านนาดี ตำบลเล็กๆที่ห่างไกล แต่มีผลิตภัณฑ์ชั้นดี เป็นสินค้าเพื่อสร้างรายได้ และเป็นที่สุดแห่งความภาคภูมิใจ